สต์แบบ boost สุดยอดเลยนะเว้ย เวลาแบบ rank สูงๆใน TikTok อ่ะ เขาจะไม่มาเปลี่ยนมาเป็นอดัมกับเราจริงๆเหรอ
เอ้ยเผยใช้ อืม เอ้ย อ๋อลืมกดเลยดิ
ไม่เป็นไรโคเบนก็ยังไม่กด
โคบาน
โคเบน โคบาสเอาโคบาสหลับไปแล้ว
เออ ตัดจริง บาสไปไหนอะ อ๋อ
น่าจะไปเข้าห้องน้ำ
เนี่ยยังไม่ทันเข้าเกมเลยก็ตื่นเต้นแล้วอะแบบใจมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมอะ
ใช่เหรอ พร้อมหมื่นไล่
พร้อมแนว
พร้อมหมื่นไล่ มาแล้วโคบาส
อยาก ขอให้เห็นเครื่องขอให้เห็นเครื่องโอ้โหเปิดอะไรวะเนี่ย
มา เฮ้ยกด E มีอะไรด้วย
กด E เหรอกด E มีเขามันเขียนว่าอะไรเอ้ยตัวเลื่อย
โหตัวนี้ซิ่งน่าดูนะ
อุ๊ย
เฮ้ยมาแล้ว
กูแอบ
ใครมันแอบหลังกูวะ
รู้อีก
ใครวะ
ผมเองพี่
กูอยู่ในตู้ กูอยู่ในตู้
ทำไมถึงทำไมถึงทำอย่างนี้
กูอยู่ในตู้อ่ะ
<laughs>
อุ้ยมันไล่ตู้เหรออ๋อไม่มันไล่ไม้
ไม่ไม่มันไล่กูเนี่ยแหละ
อุ้ยน่ากลัวมากอ่ะ
โอ้ยหน้าแหกหน้าแหกไปหนึ่ง
มึง เออไปไกลๆหน่อยดิขอจะออกจากตู้ ออกแล้ว
มาช่วยผมซ่อมพี่
อยู่ไหนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
ผมอยู่เครื่องเดิมพี่ อันนี้ใครเนี่ย
กูเอง อยู่เครื่องเดิมแต่คนเปลี่ยน เฮ้ยมันมาว่ะ วงแตกวงแตกวงแตก
ใจต้องนิ่งพี่
อ้าวจริงปะ เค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 เลยเคเลยเว้ย เฮ้ย นิ่งอยู่ไหวเหรอ
มันพุ่งทีมันพุ่งมาสุดแมปเลยนะ
ไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยอยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่
อุ้ยมันพุ่งไปแล้ว
เฮ้ยกูหัวกูทำไมเป็นกูทำไมเป็นกู ทำไมเป็นกูทำไมเป็นกูทำไมเป็นกูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกลับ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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เป็นเป็ดเลยกลับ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 
โอ๊ยไปไปไป
อย่าโลกพี่อย่าโลก
เอออย่ามีโรค
มันโมโหแล้ว
โอ้ยมันมีคนเร็ว
มันโมโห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 
เร็วเหมือนกัน ไอ
อีกเดียวอีกเดียว
บาสอะซ่อมเร็วเหมือนกัน
โอ๊ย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 
กลับมาซ่อมเครื่องเดิมพี่
กูจุก กูจุกนานที่สุดแล้วเท่าที่ชีวิตนี้เคยทำ
จริง ถ้าเกิดเป็นเอ๋ย
นานจริง
โอ๊ยเรียบร้อย
เอาโอเคทีเดียวล่วงเลย
โอ้โห
เออทำไมทีเดียวร่วงอ่ะ
มันเลื่อยมันชาร์จมาไง
ใช่
อ๋อ คุยแต่นานสุดแล้วภูมิใจในตัวเองแล้ว
จริง
เก่งมากพี่
วันนี้ถือว่ามึงผ่านละ
กูตายแล้วแหละ
อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่ง
โอ้โหอยู่คนละมุมเลยว่ะสามมุม
แต่กูไปช่วยเอง
ไม่หาคนหลังบ้านอ่ะเอามันไปทุบเครื่องก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมามันยังอยู่แถวนี้อยู่มึงวิ่งมาแล้วมึงจะเจอมัน
เฮ้ยไม่ ไกลแล้วไกลไกลไกล
มีเพื่อนไปหามีเพื่อนไปหา
ใครเอ้ยมีใครวิ่งสวนมาปะ
มีเพื่อน
มี
ใครวิ่งมา
ไปหา
คนมาช่วยมีคนมาช่วยมีคนมาช่วย
เพื่อนไปเพื่อนไป
มีแล้วมีแล้ว มีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้ว
ไม่ไม่กู
เอาใครอ่ะ
เอ๋ยวิ่งมาทางนี้เอ๋ยวิ่งมาทางนี้กูมามานี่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  เฮ้ยดำ
ขอตัวขอซบ
ทริป
ขอซบหน่อยขอซบหน่อย
หิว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 เพื่อนล้มเพื่อนล้ม
ทริปเปอร์ดำ ทริปเปอร์ดำ
triple ดำ
เดี๋ยวไปซอ
ทริปเปอร์ดำ
เดี๋ยวกูไปซึมเครื่องตรงนี้ต่อแล้วกันนะ
เนี่ยเครื่องตรงเนี้ยใกล้เสร็จละ
ได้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 
นี่ไป
กูไปช่วยเพื่อนกัน ซ่อมกันเลยซ่อมกันเลย
อยู่นี่พี่ <laughs> ผิดซอยพี่เอ๋ย
มันวิ่งไปหามึงนะมันซิ่งไปหามึงแล้ว
มันมาปะ
ไม่มาพี่
อ้าว
ซ่อมจะเสร็จแล้วเนี่ย
กูใจไม่นิ่งอ่ะ
จบ
อ้าวยอด อีกเครื่องอยู่ไหนอะ
มันโมโหอยู่มันโมโหมันวิ่งไปหามึงละ
มึงไหนอีกอะ
มึงสองคนอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่
มันวิ่งมาหากูละ อุ้ยเฮ้ย
เรา หาซ่อมเราหาซ่อมพี่
เอา
อ้อย
ไอ้เพื่อนโดน
อ้อยมันแฝดกูอะเจ็บด้วยได้ไหมอะ เฮ้ยเครื่องไปไหนหมดอะ เฮ้ย
ซึ้งเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
ขอโทษพี่
ฟ้าเจอเครื่องไหมอะ
กูเองกูเองมันให้มันมาถึงมึงแล้วมันมาหามึงแล้ว
เป็นกูอีกแล้วอะในใจกูต้องเต้นด้วย กลางแมปมีเครื่องปะ กูขออ้อมไปแล้วกัน
ไปแล้ว
พาเพื่อนไปฮิวพี่พาเพื่อนไปฮิว
นี่ต้องรีบฮิวเลยอ่ะ เพราะเดี๋ยวมันซิ่งมา เออระวังเจอผีนะ
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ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 
เย้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมผีมันอยู่ทุกที่เลยวะมันเร็วมากเลยอะ
มันเร็วมันเร็วมันชาร์จแล้วมันวิ่งมาเต็มได้เลย
เฮ้ยข้างหน้ากูใครอะ
ผม หาเครื่องซ่อมดิพี่เอ๋ย
มึง หาเครื่องไม่เจอเลย เฮ้ยมันตามหลังมึงมาว่ะ
ไม่มันหนีกูไปแล้วอะ
เฮ้ย
เอาผีมาฝาก
ไอ้เหี้ยโดนสองว่ะ
เอาผีมาบ้าน
นี่ของจริงเลยเนี่ยโอ้ย
<laughs> พี่เอ๋ยพี่เอ๋ย
ไอ้เหี้ยกูรอบสองกันเด้
ใคร ใครใครข้ามไม้เข้ามาวะ
กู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 
โหแถวนี้เครื่องเต็มเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมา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 ไป ไป โมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้ว โมโหแล้วโมโหแล้วโมโหสุดๆโอ้ย
โอ้ยโมโหสุดๆจริงๆด้วย เออเห็นพวกกูว้า
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หนีไปก่อนหนีไปก่อน กูคนนี้ cover ก่อน อันนี้ก็จุกนานสุดในชีวิตกูแล้วเหมือนกันนะจริงๆแล้ว
มีคนไปช่วยไหมเนี่ย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหทำเครื่องแตก
มันมามันมามันออกมา มันออกมาไปหาใครอ่ะคนนั้นอ่ะวิ่งอยู่อ่ะ
โอเคโอเคเออมึงสวดเสร็จยังอะ
เอามันเลยวันเลย แป๊บนึงยังไม่เสร็จครึ่งนึงเองอ่ะ
ผมซ่อมเครื่องไปนะ
ว้าย
ยังไม่เสร็จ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  เสร็จแล้วเสร็จแล้วให้คานไปหาไหมให้อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างไปอยู่ข้างล่างก็ได้เอาไหม
50% 50%
มึงใครว่าอีกคนนึงอ่ะ
แปะมือพี่เอ๋ยหน่อย
อุ้ยมันชาร์จไล่กูเลยอะ
เรียบร้อย
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมามันกลับมา
เออใช่ใช่ใช่
มันกลับมามันกลับมามันกลับมา ไอ้เหี้ยอีกคนหนึ่งมันไม่แตะมือกูละ
ใครโดนนั่นอะ <laughs> ใจเย็นนะไม่เป็นไรนะ ใจเย็น
<laughs>
อ่า
ทุกอย่างมีทางแก้นะ เราขึ้นต้นด้วยการยุบหนอพองหนอหายใจเข้าลึก
อย่าโกรธเขา
เพื่อนเพื่อนตั้งใจซ่อมเครื่องนะ
ๆนี่นะ ยังไม่ตายยังไม่ตาย
อึดไว้อึดไว้ เอ้า
อุ้ยเฮีย
<laughs>
ตกใจหมดเลย
ใครจะไปช่วยพี่เอ๋ยไหม
ทุกคนอยู่ไกลแสนไกล
หน้าแหกไปดี
ไม่น่าทันเพราะ
หน้าแหกไปดี
มันเร็วมากเลย
ผมไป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 
ไม่ทันไม่เป็นไรนะ
กูตายว่ะ
ไม่ตายพี่
ไม่ทันไม่เป็นไรนะ
เป็นพี่เป็นผมมาแล้ว
โอ้โหไกลมากไกลมาก มันอยู่กับห่าง
ขอบ
พี่เอออ้าว
ห่างเอ่ยมากห่างเอ่ยมาก
เป็นคนช่วยพี่เอ๋ย
ห่างมากใช่ปะ
ห่างมากมาก
พี่เอ๋ยวิ่งมาขวาพี่ขวา
แป๊บนึงมันฮิวอ่ะ เพื่อนฮิวอ่ะ
ให้เพื่อนฮิว
ฮิวได้เลยฮิวได้เลยไกลมาก
เพื่อนฮิวเพื่อนฮิว
งั้นผมซ่อมเลยนะ
หาเครื่องยากมากเลยแบบเนี้ย
นี่ขวามาเมื่อกี้พี่จะเจอ
โอเคโอเคเสร็จละเสร็จละ มันกำลังซิ่งกลับไปแล้วนะ
โอ๊ยโอ๊ย
มาช่วยคนหนึ่งได้ไหม ใครก็ได้
ใครจะช่วย
ไอ้เหี้ย
เอ
เอ้ย
พี่เอ๋ยซ่อมเครื่องหาเครื่องซ่อมผมช่วยเอง
อ เออโคเบนมา
กูเอาอะไรก็ได้ที่ไม่เจอเลื่อยตอนเนี้ย มันเหมือนจะตามกูอีกแล้วว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยถูกตลอด
โอ้ย แปลว่า bye bye แล้วดิ
บ๊าย
บ๊ายบายดิ
bye bye แล้วว่ะ
บายอ่ะดิ
มันเหลือต้องสองเครื่อง
อย่างน้อยเราก็ได้ร่วมทางกัน
ขอบคุณนะเพื่อน
ไม่เป็นไรนะ
อย่าใจร้อน
ๆที่พักหนึ่ง
อ้าว
เอ้า
<laughs> ลูคัสโดนตอนไหนอะ
ครูออกมาเองเฉยเลยตะกี้ ใครโดนนะ
ไม่รู้เลยพี่ผมซ่อม
ใครโดนนะ
เพื่อน
เอ้าโยบอยทีเจ
เพื่อนก็บ๊ายบายแล้วปะ
เพื่อนเพื่อน bye bye แล้ว
อยากอยู่โบส ใจนิ่งมากลูคัส
ไปแล้วเหลือเราสองคนพี่
มันซิ่งไปหา
ไม่รู้ว่า
สบาย
ไม่เห็นมุมกล้องหนคนตายด้วย
คนละเครื่องคนละเครื่อง
พอแจ๊สเสร็จปุ๊บมันจะวิ่งไปหามึงเลยนะ
เฮ้ยมันน่าจะไปหาไอ้แม็กก่อน
เอ้ยมันอยู่บาสอยู่บาสอยู่บาส
จริงเหรอแต่ว่าแถวบ้านไม่มีเสียงหัวใจเลยนะ
ไม่มีไม่มี
อยู่นู่นน่ะเห็นปะอยู่ไกลมาก ไอ้บาสอยู่ตรงไหนวะ
รอหน้าประตูเลยพี่
ของไอ้บาสประมาณ60%ละ70 70 70%
รอหน้าประตูเลยพี่
ได้ยินเสียงเลื่อย
สวยแล้วนี่
ได้ยินเสียงเลื่อยอ่ะ
โอ้ยนั่นไงนั่นไงคนอยู่ข้างหน้านั่นไง
มันโมโหอยู่ มันพุ่งไปหาใครอ่ะไปหาแม็กปะ
<laughs> มันไปทางขวาผมไปทางซ้ายผม
เปิดประตูได้ปะเปิดประตูได้ปะ
อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว
ไปนู่นแล้ว
มันไปตัดหญ้าอยู่แถวไหนอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยสตันแล้วอ่ะ
อ้าว
แม่จ๋า
พี่ของพี่กี่รอบแล้วอะ
รอบสองรอบสอง
ผมเปิดประตูไว้ก่อน
เปิดประตูไว้ก่อน
หลุดหลุดหลุด
ของแม็กอยู่ประตูอีกฝั่งเลยปะเนี่ย
พูดเหรอ มาพี่ ประตูฝั่งนี้
ซ้ายหรือขวา
เมื่อกี้ถ้าสมมติว่า
ไม่ทันแล้ว
ขวา
ผิดด้วย
ผิดฝั่งวะ แม็กผิดฝั่งวะ กำลังจะโดนเรียบร้อย
โอเคน่าจะฝั่งนู้น เฮ้ยมันไม่อุ้มกูมันไม่อุ้มกู
แต่ว่ามัน ไปหาบาสก่อนไปหาบาสก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาจริงเหรอ
สปินออกมาแล้ว
หาหลุมหาหลุม หาหลุมหาหลุม
กู
มันเกือบฟันผมอะพี่
ปัญหากูไม่เจอหรอกกูเนียน
นี่ไงอยู่ในหญ้า
กูเป็นอดัมเลวิน
ผมไปให้กำลังใจพี่ก่อน เนียนจริง
เฮ้ยอีกทีเดียวเกือบหลุดแล้วอ่ะ
ตัวตัวกับมันรอดยากเหมือนกันนะเจ้าผีตัวเนี้ย
เออเจ้าผีตัวนี้เหรอ
อืม
เรียกผีน่ารักเกิน
แต่อย่างน้อยเราก็รอดคนหนึ่งก็ถือว่าโอเคละ
เราชนะพี่
เออชนะคนเดียวก็ถือว่าชนะ
ชนะ
จริง
เยอะ
ฝั่งชาวบ้านอะชนะ เราชนะเราเก่ง
เราเป็นอดัมได้สมบูรณ์แบบเลยเออ
จริงพี่ เย่
โห
แม่มาบอกฝันดีครับฝันดี
ฝันดี everybody yeah
กันไน
Good night นะครับทุกคนขอให้ทุกคนฝันดีมีความสุขมากๆสำหรับค่ำคืนนี้นั้น
สุขภาพแข็งแรง
ก็ขอให้เป็นปีใหม่ที่ดีแล้วก็ ใครที่ไปวัดไปลอยกระทงอะไรกันก็จะประสบความสำเร็จ
สรุปลอยกระทงหรือปีใหม่นะ
<laughs> ปีใหม่ไทย
คนที่ไปเที่ยวฮาโลวีนก็ ระมัดระวังผีนะครับ
ใช่
คนที่ไปคอนดูคอนเสิร์ต
บางบาง ระวังระวังแบบว่าอยู่ดีโดนผีเลื่อยมาอย่างเงี้ย
ใช่ ควรจะระวงระวังไปนะฮะ
อืม ใช่ไม่งั้นเนี่ยจะโดนฟงโดนฟันนะ
ใช่ มันจะเข้ามาข้างหลงข้างหลังนะ
อ๋อแล้วบางทีจะกงจะกรี๊ดเลยดิ
อืมแล้วตกตกจงตกใจ
อ๋อ บางทีก็หงก็หิวเหมือนกันนะ
จริงผมว่าเราต้องทรงต้องสั่งปะ
อืมเราว่ากลัวต้องนงต้องนอนแล้วแหละ
เฮ้ย
<laughs>
มันจริงอะปงจริงอะเปล่าอะ
เฮ้ยอันนี้ก็ได้เหรอ
<laughs> โอเคทุกคน
เอ่ยเอ่ยเอ่ยมันชอบเอ่ยมันชอบ
<laughs>
คิดไม่ทงไม่ทันแล้วอะ
เฮ้ยอยากจะเล่นดงเล่นด้วย
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
<laughs> แต่เราตะคงต้องลงต้องลาแล้วล่ะ เพราะว่าคนดงคนดูน่าจะง่วงลงง่วงนอนโว้วเลี้ยวลิ้นเปรี้ยวไปหมดแล้ว
อืม เออ bye บายบายกันบ้างนะ
<laughs> ไปบวกบายบายขอบคุณทุกคนที่มาโดนง donate แล้วก็มา ดงมาดูนะฮะแล้วก็ส่งของคงของขวัญนะฮะ แล้วก็กดหัวจงหัวใจนั่งกดจนนิ้วโปงนิ้วเปื่อยนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับเฮ้ยเสียงหาย ขอบคุณสำหรับ
ไป
อ๋อ
mini heart ดอกไม้นะฮะส่งเหรียญ
กูว่าไม่จบวันเนี้ย
นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมาก
มึงเพิ่งเคยเห็นบาสร่างนี้สินะ
งั้น ผมขอ
อันนี้นานกว่า stream อีก
ปงขอไปกันนะ
กูว่ากูปั่นไฟยังนานน้อยกว่านี้เลย
จริง โอเคทุกคน ลากงลาก่อน
ไม่เป็นลงไม่เป็นไรเจอกงเจอกันนะครับ
ฝันดงฝันดีนะครับ ไปแล้วนะ
บาบงบาบุย
บายบงบายบุย
บาบงบาบุย
นะฮะบายบายครับทุกคน ยังไม่ไปอีกอ่ะ
มึงอะยังไม่ไป
อ๋อเหรอขอโทษ
โอเคโอเคโอเค
โอเค end stream แล้วบายบงบายบายครับทุกคนพุ้ย
ครับ
แป๊บนึงนะ
กูเหนื่อย